พี่น้องครับ พี่น้องครับผม เห็นแล้วครับ พูนครับผม พูนครับ ขูรูบักไงเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผมพ้อกันอีกแล้วครับ กับบอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับผม พ้อกันยามมื้อเช้าพี่น้อง เจอกันยามเช้าๆนะครับ พาพี่น้องมายามกับครับ ยามกับ กับใส่หนูเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้เจ็ดหลังครับ แต่ว่าคนละสานะครับผม สาหนึ่งหาสานี่สองนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิถืกมันสิหมานบ่นะครับผม มาดูกันเลยนะครับ มันจะหมานบ่ หลังนี่กินแต่มดนะครับผม มดกินนะครับผม ใช้เหยื่อข้าวโพดนะครับ เป็นเหยื่อเนาะ น้องเนาะ เอ้ย เย็นนะครับ อากาศยามเช้าๆ ตอนสวยๆมา แดดแดดนะครับ เป็นข้าวโพดสดนะครับ บ่ถืก หลังแรก ก็เป็น สาที่ผมมาใส่ปลาไหลนะครับ พี่น้องสิจำได้เนาะ <coughs> หนูมันก็มีอยู่นะครับ มีพอได้เล็มนะครับผม แต่ว่ามันบ่ถืกนะครับผม ใส่ไปสองหลังครับผม นี่ครับ หลังนี้เป็นจังได กับลั่นครับพี่น้อง แต่บ่โดนครับ ภาพกับนะครับผม ลั่นนะครับ แต่บ่โดน ข้าวโพดหายครับพี่น้อง ข้าวโพดก็หาย <coughs> ขอโทษขออภัยครับ เอ้ย เสร็จแล้วข้าวโพด อ๋อ นี่ครับ มีฮอยกินนะครับ อ่ะ เอาทิ้งไว้ ไปครับผม ไปเบิ่งอีกสาหนึ่งครับ สานั้นห้าหลัง บ่รู้ว่าสิถืกหรือเปล่านะครับ ไปลุ้นนำกันนะครับผม ไป ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดอีกสาแล้วครับ สาปลาไหลคือเก่าพี่น้องนี่ ปลาไหลตัวนี้บ่ได้จักเทือนะครับ ใส่เบ็ดกับบ่กินนะครับผม ไปครับเราพยายามกลับกันครับผม มันจะถือมันจะโดนไหม <coughs> โอ้ยเย็นนะครับยามเช้า มันจะโดนไหมนะครับ ไปดูด้วยกันเลยนะครับผม <coughs> ไม่โดนแล้วหนึ่งหลังนะครับ ปากหูพี่น้อง คุณครับ ไม่โดนนะครับ ปั๊บ ไปครับใส่ไว้นี่หาหลัง นะครับโมโหจีถือบอลนะครับ <coughs> หลังนี้ก็บ่โดนนะครับ เบิ่งเดียวพี่น้อง รูหนูล้วนๆนะครับ <laughs> มาเห่า มาเห่า หมาเวน เห่า นี่ก็บ่ทึกนะครับ ใส่ไปปากหู พี่น้องครับผม มันสิถือจักโตบ่ล่ะพี่น้อง นะฮะ มันจะเป็นเยี่ยงไร มันจะโดนไหม เก็บมาแล้วสาม เก็บมาแล้วสาม เอออุ้ยเจ็บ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  โอ้พี่น้องครับ พี่น้องครับผม เห็นแล้วครับ พูนครับผม พูนครับ ขูรูบักไงเลยพี่น้อง บักไงพี่น้องบักไง บักไงครับผม โดนแล้วครับ อู้ ไงครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับผม หมานแล้วพี่น้อง แปดหลังหมานตัวหนึ่งก็ถือว่าหมานแล้วครับ ไงครับ กวนตุ๊บ นะครับผม หนูกินห้ำนะครับโอ้หนูกินหากบัวนะพี่น้องหมานมาแต้มแล้วครับผม ครับพี่น้องผม แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่งนะครับผมหมานมาแล้วครับหมานหนึ่งแต้ม ก็ถือว่าหมานแล้วครับใส่ เจ็ดหลัง ได้แต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะหนูช่วงนี้มันหายากพี่น้องครับผม หายากอีหลีครับหนูเขาสาเขาปลาเบิดนะครับ แล้วก็หนูนานี่ก็บ่ค่อยบ่ค่อยมั่นนะครับผม เบิดฤดูกาลมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมั่นนะฮะ ก็ คือเก่าครับผม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เขามารับชมนะครับและให้กำลังใจนะ แล้วก็ ขอมาติดตามนะครับผม ขอบคุณได้หลายนะครับ กับช่องน้อยๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมก็เสียไว้สำนีสักก่อนละพี่น้อง พี่เก้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในนั้นนะฮะ ช่องน้อยๆนะครับ บอลหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผม ก็ อี พี นี้ก็คือเก่านะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อี พี หน้าเจอกันไหมนะพี่น้องเนาะ ผมจะพาไปหาอย่างรอลุ้นรอติดตามกันครับ เจอกัน อี พี ต่อไป